ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม กับรายการช็อตเด็ดยูเว่คุณผู้ชมครับ ทีมยูเวนตุสนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่มีสนามที่สวยที่สุด แต่อันนี้นะฟลอฟลอธรรมดาธรรมดา เพราะผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับช็อตเด็ดของทีมทีมนี้ เขามีพิธีกรที่อาจจะเรียกได้ว่า สวยที่สุด แล้วก็สูงที่สุด จัดไป นอกจากยูเว่จะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุด มีแฟนคลับมากที่สุด และมีสนามที่สวยที่สุดในอิตาลีแล้ว ช็อตเด็ดที่สุดของทีมนี้ก็คือมีพิธีกรสาวที่สูงและสวยที่สุด เธอคือคริสติน่าเคียบาโต สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนครับพี่น้อง มีดีกรีเป็นนางงามมิสอิตาลีในปี สองพันสี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เป็นพิธีกรคนสำคัญของช่องยูเวนตุส หรือที่เรียกสั้นๆว่า เจ ที วี ช่วงที่ผมและคุณวิวมิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันเก้า ถูกเชิญไปที่สโมสรในฐานะตัวแทนของช่อง สาม และประเทศไทยนั้น ก่อนเกมสำคัญที่ยูเว่จะแข่งกับ เอ ซี มิลานนะครับ เราสองตัวแทนจากไทยก็ถูกเชิญให้ไปออกรายการที่มีนางงามอิตาลีเป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็มีคุณคอนซูเอโลคนที่สองจากซ้ายนะครับเป็นล่าม นอกจากสูงสวยแล้ว คริสติน่ารู้เรื่องบอลและพูดคล่อง very much เลย
Abbiamo degli ospiti importanti e andiamo allora a sentire la nostra Cristina. A te.
Ed eccoci in diretta da bordo campo qui su J T V con due ospiti internazionali molto importanti, come vi anticipavo prima, perché è con noi il conduttore numero uno della Thailandia, mister Champ, con la sua fidanzata Miss Thailandia duemilanove, Viuv, che noi ringraziamo ovviamente per essere con noi.
ช็อตเด็ดที่สุดในการสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเมื่อคริสติน่าถามผมว่าเมืองไทยมีมวยไทย ฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็มีลีลาการเตะบอลแบบเด็ดๆไหม ผมก็เลยตอบไปว่าเออเนื่องจากคุณวิวเนี่ยเป็นทั้ง Miss Thailand World แล้วก็เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ ผมว่าให้เธอโชว์ดีกว่าฮะว่าลีลาช็อตเด็ดเตะบอลเท่ๆสไตล์ไทยๆเป็นยังไง ว่าแล้ววิวพงษ์ชนกก็โชว์ลีลาเตะสูงนะครับ พิธีกรบอกไอ้ยะนางงามไทยเตะนางงามอิตาลีโอ้โหช็อตนี้แซ่บเวอร์ค่ะเหล่าทีมงานต่างก็อึ้งหัวเราะกันอย่างสนุกสนานครับ
La pioggia direi che è lo scenario perfetto per mostrare una mossa alla thailandese. Però se hai voglia, Viuv, con molto piacere noi ammiriamo una tua mossa di quelle proprio spettacolari da vera atleta. Perfetto! Miss Thailandia colpisce Miss Italia! <laughs> È una scena bellissima questa!
เห็นสาวสวยของไทยไปแล้ว เห็นสาวงามจากอิตาลีไปแล้ว คราวนี้ได้เวลาฮะ ช่วงทอล์กโชว์ของเราสวยแบบนอกโลก และนี่นะครับจะเป็นครั้งแรกที่นางงามจักรวาลจะมาสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยด้วย ช็อตเด็ดนางงามไทยนางงามอิตาลีไปแล้ว คราวนี้ได้เวลาช็อตเด็ดเปิดใจนางงามจักรวาลฮะ อดีตภรรยาคุณภราดรศรีชาพันธ์ คุณผู้ชมครับผมช็อกมากที่เห็นคุณแนตาลีเกลโบวาเนี่ยไปถ่ายแบบชุดเซ็กซี่ขนาดนี้ในนิตยสาร Mix ทำไมกล้าถ่าย ถ่ายประชดใครหรือเปล่า และที่สำคัญนี่จะเป็นครั้งแรกที่นาตาลีจะตอบทุกประเด็นร้อนเป็นภาษาไทย ก็เพราะรูปแบบนี้แหละครับ มันเลยกลายเป็นประเด็น สวัสดีครับ ในช่วงของช็อตเด็ด Big Night Talk Show ในวันนี้จะเป็นอะไรที่เด็ดแบบสุดๆนะครับ แน่นอนฮะเรารู้จักกับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในจักรวาลประเทศไทยรู้จักเธอมานี่ก็ แปด ปีแล้วนะครับ แต่ไม่เคยเห็นเธอถ่ายชุดเซ็กซี่ขนาดนี้ และวันนี้ฮะทีเด็ดของเราก็คือนี่จะเป็นครั้งแรกที่ทางด้านของ Miss Universe สองพันห้า นาตาลีเกลบอกว่าจะมาให้สัมภาษณ์กับผมโดยพูดภาษาไทยตลอดรายการนะ ฉะนั้นทุกคำถามที่คุณอยากรู้เราจัดไปแน่นอน เดี๋ยวเราจะต้อนรับนะครับ Miss Universe ปี สองพันห้า ขอเสียงปรบมือนาตาลีเกลโบวาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแชมป์
เป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ เชิญเชิญ
ขอบคุณค่ะ
สบายดีนะครับ
คุณแชมป์สบายดีมาก
อ้าว
คุณล่ะคะ
โอ้ยผมก็สบายดี นาตาลีสบายดีมาก ดีครับ เจอผู้หญิงสวยผมสบายดีอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นาตาลีจะตอบคำถามผมเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พร้อมค่ะ <laughs>
พร้อมค่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ นาตาลีครับ การถ่ายแบบครั้งล่าสุดกับนิตยสาร Mix เรียกได้ว่าเป็นการถ่ายแบบที่เซ็กซี่ที่สุดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เซ็กซี่ที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
เซ็กซี่ที่สุดในชีวิตนะ
ทีมงานทุกคนสุดยอดมาก
เออ
มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเป็นสาวสวยและเซ็กซี่ค่ะ
เออ โอ้ทีมงานสุดยอดทำให้เธอดูเหมือนเป็นสาวสวยและก็เซ็กซี่นะครับ คือคุณนาตาลีคะ โดยปกติเนี่ย เวลาผู้หญิงไปถ่ายแบบเซ็กซี่เนี่ย คนจะคิดว่าอกหักหรือเปล่า หรือว่าประชดความรักหรือเปล่า ทำไมนาตาลีถึงไปถ่ายแบบนี้ล่ะคะ
ฉันไม่ได้ถ่ายเพราะประชดความรักหรืออกหักค่ะ
อ่าไม่ได้ประชดหรืออะไรอ่าฮะ
ฉันแค่อยากลองอะไรใหม่ๆ ตอนนี้อายุนาตาลีก็ขึ้นเลขสามแล้ว
อ๋อคือตอนนี้คืออายุคือคือคือขึ้นเลขสามคือสามสิบอ่าฮะ
แต่ฉันรู้สึกประมาณว่า
รู้สึกรู้สึกประมาณว่าอะไรคะ
สามสิบอย่างเดียวนะคะ
โอ้ สามสิบยังแจ๋ว
ใช่ค่ะ
โอเค ผมอยากจะถามว่าตอนที่เราถอดเสื้อออกหมดเนี่ย มีติดสติ๊กก้งสติ๊กเกอร์ไหมคะ
<laughs> พอเสื้อออกหมดไม่ได้ใช้สติกเกอร์ค่ะ
ต้องขออนุญาตถามเรื่องของแต่งงาน
คงไม่แต่งแล้วล่ะค่ะ
ผมไปเห็น อินสตาแกรม คุณแฟนคนใหม่เป็นใครอ่ะ สุดท้ายนะครับรายการช็อตเด็ดยูเว่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการขอบพระคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและก็ขอบคุณสโมสรยูเวนตุสที่ให้เกียรติผมนะครับในฐานะคนไทยได้ไปที่อิตาลีในฐานะสมาชิกกิตติมศักดิ์แล้วก็ทุกช็อตเด็ดนะฮะทั้งในเรื่องของกีฬาบันเทิงวาไรตี้และไลฟ์สไตล์ที่เกิดขึ้นที่อิตาลีนั้นเราจัดไปในเทปหน้าสำหรับคืนนี้ผมแชมป์พีรพลต้องขอลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ